ครับ สวัสดีครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็มารีวิวตัว แผงชาร์จโทรศัพท์นะครับ ขนาด 5 โวลต์นะครับ 6 วัตต์นะครับ ก็สเปคก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้มีสเปคบอกนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองวัดกันดูครับ อันนี้ผม ใช้แสงไฟภายในบ้านนะครับ แสงนีออน นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ไฟขึ้นอยู่ประมาณ 0.8 โวลต์นะครับ ถ้าวางให้ตรงๆก็ 1 โวลต์นะครับ คราวนี้จะมาลองทดสอบ ด้วยไฟฉาย นะครับ ไฟฉายแรงสูงนะครับ ส่องเข้าไปครับ โวลต์ที่ได้นะครับ ขึ้นมา 5 เดี๋ยวผมส่องใกล้ๆเลย นะครับ 5.2 5.3 เลยครับ นะครับ แค่ไฟฉายก็บอกเดียวนะครับ แรงสูง นะครับ อันนี้ นะครับ เดี๋ยวลอง พอดีผมมีไฟฉาย2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองทั้งคู่เลยนะครับส่องพร้อมกันเลยนะครับ ไฟฉายแรงสูง นี่ครับ 5.3 นะครับ โดยประมาณ 5.3 เดี๋ยวผมส่องใกล้ๆเลยนะครับ 5.31 นะครับ โดยประมาณ พอเวลาไฟเข้าได้นะครับ เขาก็จะมีสถานะ นะครับกระพริบด้วย นะครับ เดี๋ยวผมลองหนึ่งกระบอก เขาก็กระพริบแล้ว นะครับ ตรงนี้ ก็กล่องยังอยู่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไปส่องกับแสงแดดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จกับโทรศัพท์มือถือก่อนเลย นะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ ครับผม อันนี้ผมก็ได้เอาโทรศัพท์มาเสียบแล้วนะครับ Samsung Galaxy Note 10 นะครับอันนี้ นะครับ ก็ ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ชาร์จ แต่ผมต่อหมดแล้วนะครับ ก็จะลองใช้ไฟฉายนะครับ เหมือนเดิมครับในการส่อง นะครับ ขึ้นชาร์จนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นชาร์จ เป็นการชาร์จเฉยๆนะครับ นะครับ พอได้โวลต์ที่ต้องการนะโทรศัพท์ก็จะรับนะเป็นการชาร์จ นะครับ แบตตอนนี้เหลืออยู่ 80% นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่เดี๋ยว ขอดูใกล้ๆอีกที การชาร์จ 80% นะครับ เดี๋ยวลองกับแสงแดดดูอีกทีนะครับ ว่าจะยังไง นะแต่ชาร์จได้ครับชาร์จได้ นะครับโทรศัพท์จะพังหรือเปล่าไม่รู้ อีก36 นาที นะครับในการชาร์จ ผมใช้2ตัวเลยอ่ะ นะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าแค่ไฟฉายยังใช้ได้เลยนะครับ แต่ไงเดี๋ยวก็จะลองชาร์จกับโทรศัพท์ตัวอีกทีหนึ่ง ชาร์จกับแสงอาทิตย์นะครับ <laughs> นี่ก็รีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครเดินป่าอะไรก็ ไม่มีที่ชาร์จก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวไปลองใช้กับแสงแดดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมช่วงนี้นะครับก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกานะครับแสงก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ นะครับ แดดร่มลมตกแล้วนะครับช่วงนี้ นะครับแผงนะครับก็สามารถรับแสงได้นะครับ ประมาณ 5.3 นะครับ 5.30 โวลต์นะครับ โดยประมาณ นะครับ ถ้าเกิดผมยกแผงขึ้นมานะครับรับกับพระอาทิตย์โดยตรง ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ 5.31 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ